นี้เวลา ทุ่มเศษแล้วนะครับพระอาทิตย์กำลังตกขอบฟ้าไปแล้วนะครับ จะลับขอบฟ้าแล้วครับ บนเกาะอู ยูนินะครับ ทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุด และสูงที่สุด ของโลก ประเทศโบลิเวีย
ลงมาข้างล่างเลยเด ลงมาหน่อยเนี่ยถ่ายตรงเนี้ยสวยมากเลย ปีชา ลงมานิดนึง
ถ่ายวิดีโออยู่ คุณก็ถ่ายของคุณที่ไปขอเขาถ่ายไป เนี่ยลับเหลี่ยมเขาไปแล้วครับพระอาทิตย์ มันเหมือนทะเลเพลิงนะครับท่านผู้ชม ตอนพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้วครับ แต่ยังมีแสงสุดท้ายแห่งพระอาทิตย์ ยังอยู่นะครับ